การจับตัวประกันได้หนึ่งคนเข้ามาสอดแนมในค่ายนรกพุงโลเราสอบถามเช็คแล้วมันไม่ยอมตอบมึงบอกมาดเลยใครส่งมึงนะกูไม่ยอมกูไม่บอกจะบอกหรือไม่บอกไม่บอกไม่บอกดีผมลงไม่ซัดถ้ามึงไม่บอกวันที่แปดเจอกันบอกมาแล้วบอกว่ามันบอกว่ามันที่แปดมันจะมาบุกยึดของเราไม่ได้ส่งมากี่คนส่งมากี่คนกูไม่บอกจะบอกกัน